เป็นหมู่บ้านใหญ่เนาะจ้ะเนาะ นี่ บ่ได้ออกไปไสก็ต้องออกมาย่างเนาะจ้ะเนาะออกกำลังกาย หนูก็โดนๆย่างเที่ย อ๋อนี่ต้นอีหยังน่ะใบใหญ่ๆ
That's the rubber tree.
Wow, the phone look very clear today.
Let's make a right.
มีกุหลาบด้วย น้องนะก็นั่งกอดตุ๊กตา บ้านแต่ละหลังก็สิราคาบ่เท่ากันเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าค่าเช่าที่ดินก็สิประมาณเท่ากันเบิดจ้ะ ค่าเช่าที่ดินของพวกหนูก็สิอยู่ 1,300 เหรียญเนาะจ้ะเนาะ ก็40,000 บาทพอดีแค่ค่าเช่าที่ดินเนาะจ้ะเนาะ แดดส่องเลยเด้อ ดอกจำปา ลูกพีชจ้ะ ลูกพีช ลูกพีช ป้าดบักนาว บักนาวหรือบักส้ม อ๋อเป็นบักส้มเนาะจ้ะเนาะ บักส้มบักส้ม แดดส่องแน่ได้อจ้ะเด้อ เป็นบ้าน mobile home หรือเรียกอีกหนึ่งอย่างก็คือ บ้านตู้คอนเทนเนอร์จ้า นี่ อยู่กันแบบนี้จ้ะอยู่นี่สิเป็นสะอาดเนาะจ้ะเนาะ สังเกตว่าสิบ่มีคนจอดรถหน้าบ้าน เพราะว่า บ่สามารถจอดได้เนาะจ้ะ ถ้าผู้ใดจอดรถหน้าบ้านก็สิมีรถมายกออกไปเลย กุหลาบ ดอกสวย It's very loud. We should not go this way because the sun hitting real bad. Can't see.
Pause it. You want me to pause it?
No. You go that way. จันหนูพายางกลับไปทางนี้ดีกว่า แดดส่องคักโพด ย่านบ่เห็นกันเนาะจ้ะเนาะ กล้องสั่นแน่ก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะเด้อ มือใหม่หัดทำ แต่เท่าปานนี้หนูยังตัดต่อบ่เป็นอยู่ ให้ดอกอหย่าง สวย
The Union 33.
โอเคมีคนถามทาง
338. Over there, the next one.
In the next
The next one down.
Okay, thank you.
มีคนถามทางนะจ๊ะเนาะ อยู่นี่ กะ น่าสิมีคนไทยหลายคนอยู่เนาะจ้ะเนาะ แต่หนูก็บ่เคยพ้อดอกก็มีแต่แค่ป้าข้างบ้าน แต่มันมีบ้านอีกหลังนึงนะหนูสิพาเบิ่งหนูว่าต้องเป็นคนไทยแน่เลย เพราะว่าแบบ มีกล้วย มีทุกอย่างอะจ้ะ ขิงข่าตะไคร้ มีทุกอย่างที่คนไทยกิน นี่ อันนี้ก็สิเป็นทรงรุ่นเก่า นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวมื้อลุน หนูสิพาเปิดบ้านเนาะจ้ะเนาะ เปิดบ้านตู้คอนเทนเนอร์ให้เบิ่ง เคยถ่ายไว้อยู่เด้แต่ตอนซื้อแต่ว่า ตอนนั้นบ่ทันได้จัดเนาะ คนอยู่นี่เขาสินิยมปลูกดอกไม้ เขาบ่ค่อยปลูกของกินปานใดเนาะจ้ะเนาะ บ่คือหนูหนูนี่เน้นของกิน ของกินเป็นหลัก น้องนะดูดนม ดูดนมไปด้วย บางหลังก็คือบ่ส่วนมาก บ้านก็สิเป็นพื้นที่เท่าๆกันเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ สี่อัน บ่มีหม่องปลูกของก็สิมีแค่หม่องริมๆรั้วๆหน้าบ้านนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าไอ้หม่องที่บ้านที่หนูอยู่อ่ะ มันเป็นบ้านหลังที่น้อยที่สุดเนาะจ้ะเนาะหนูยังบ่ทันได้เคยเห็นไซส์เดียวกันกับบ้านหนูอยู่ บ้านหนูก็สิเป็นหลังน้อย ถ้าหลังน้อยเฮาก็สิได้เปรียบตรงเฮามีที่เนาะจ้ะเนาะเฮามีหลังบ้าน มีหยังแบบนี้ เพราะว่าคนอื่นบ่มี คนก็พากันออกเอาลูกเอาเต้าออกมาย่างกันเนาะจ้ะเนาะ ออกกำลังกายกัน
Look, look, Daddy, look at the baby.
I know, it's a baby. Baby go walking, walking. Look each other, look each other. Look at each other, happy. น้อง Nuna happy ไรเห็นผู้บ่าวบางหันสะดิ้งสะดิ้งในลูกแม่ของแท้ แล้ว move to my mama, you gotta fall down. Yeah. นี่จ้ะ เห็นปะบ้านแต่ละหลังก็สิบ่คือกันอ๋อตอนที่ หนูมาซื้อเฮียนเนาะจ้ะเนาะมันมีบ้านหลังนี้ประกาศขายพร้อม แต่ว่าบ้านหลังนี้มันบ่มีทีเลย ก็คือหลังบ้านก็คือสุดเลยแล้วก็มีทั้งข้างนิดนึง เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าบ้านทางในหลังใหญ่จ้ะ มีหลายห้อง แต่ว่า หนูบอกแฟนว่าหนูบ่เอาเนาะจ้ะเนาะหนูจะไปซื้อบ้าน หลังที่หนูซื้อ นั่นบ้านหลังนั้น บ้านหลังนั้นหนูว่าต้องเป็นคนไทยแน่เลย เพราะว่า มีผักอีโฮม กล้วย ไอ้มะเขือพวง ผักอีตู้โอ้ไม่ผักอีตู้ บักกูดอิหยังสิแหมแต่ว่ามันก็แบบ ที่คนที่ส่วนมากกินคล้ายๆกันกับเฮากับคนเวียดนามเนาะแต่ว่านี่หนูว่าบ่แม่นเวียดนามดอกต้องเป็นคนไทยแน่ โอ้ยกล้องก็สั่นๆแน่เลย สิพาไปเบิ่ง
Mommy, mommy.
เพิ่นมีฮอดต้นทูนต้นบอนแหม อยู่หม้องหน้าประตูทางนั้น I know, be careful. Come inside more, Daddy.
Daddy, let me help.
อือ มันกล้วยเพิ่น มันกล้วยสิพาไปเบิ่งกล้วย อันนี้กล้วยหอมหรือกล้วยน้ำว้าเอากล้วยน้ำว้า แต่เป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์สูงเนาะจ้ะเนาะเห็นบ่ หน่วยสิเป็นหน่วยน้อยๆบ่หน่วยใหญ่คือบ้านหนูเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นมีตะไคร้มีบักเขียพวง บักนาวบ่บักเขียพวงเพิ่นก็ดกแท้เพิ่นก็บ่เก็บไข่มาอีหุ่มดู อันนี้มะรุมเด้นี่ นี่ ผักอีหุ่ม ผักอีหุ่มเพิ่นก็จะแม่นดกคัก เพิ่นมีมะลิพร้อม หนูว่าจั่งใดก็ต้องเป็นคนไทยล่ะเบิ่งแล้ว ไทยแน่นอนเนาะ แต่ว่าบ่เคยพ้อกันกับเจ้าของเพิ่นเจ้าเพิ่นมีต้นกะเพราควายเบิ่งอันเมล็ดมันเหี่ยวดู เมล็ดที่สิเผาไปบ้านได้ เต็มเลย ทางเทิงหั้นก็สิเป็นนั่นถนน freeway เนาะจ้ะเนาะพวกหนูอยู่ติด freeway จ้ะ ติด freeway ติดทางรถไฟ ก็เลยแบบโอ้ยเสียงดังแน่ แต่ว่าถ้าเข้าไปในเฮียนเราก็บ่ได้ยินดอกจ้ะ อะไรแต่บูจิบ ในบ้านที่ถ้าอยู่ทั้งคอกแบบนี้ก็สิได้เปรียบตรงลงจอดรถ แล้วก็ทั้งข้างเนาะจ้ะเนาะ ปลูกอีหยังก็ได้สิเพิ่นก็สิได้เปรียบตรงสวนไป Wow, I love this Jeep, so cool. อันนี้เขาก็จะย่างอันนี้มันสิเป็นทางหน้าบ้านเนาะจ้ะเนาะถ้าย่างไปแบบ ขึ้นไปทางข้างหมู่บ้านแล้วก็ไปหางของหมู่บ้าน โอ้ยว่าย่างเป็นมือพุ่นบ่ ย่างบ่สุดจักเที่ย พาชมบ้าน ตู้คอนเทนเนอร์เนาะจ้ะเนาะของเมียฝรั่ง ก็มีหลายคนเนาะจ้ะเนาะแบบอากาศแบบเกิดกระแสดราม่าอย่างประมาณนี้ คนก็แบบว่าให้ว่า โอ้ย คืออยู่บ้านหลังน้อยแท้อหย่างประมาณนี้บางสม สมดกคักคันบ่มีคนกินเนาะจ้ะเนาะ คืออยู่บ้านหลังน้อยแท้ จังสันจังสี่เนาะจ้ะเนาะ Wow, look at that flower, Baba. This is the house have the flower a lot.
แบบว่าเฮาสารพัดเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าหนูก็บ่สนดอกจ้ะ เพราะว่าเฮาเป็นคนจ่ายเองหาจ่ายเองเนาะจ้ะเนาะบ่ได้มีคนมายุ่งยากกับเฮา เฮาบ่ได้ไปขอใครกินด้วย ไม่เป็นหยังไม่เป็นหยังจ้ะไผสิดราม่าก็บ่เป็นหยัง นี่พามาเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะจ้ะบางคนก็อยากเห็นเนาะว่าหนูพากันอยู่กันจังใด นี่ล่ะจ้ะก็พากันอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ มิดๆมองๆคนอยู่นี่เขาสิบ่ค่อยมายุ่งกัน แต่ว่ามีแต่คนนิสัยดีๆเด้อจ้ะเพราะว่ามันก็สิมีแต่ผู้แบบอายุ หลายๆแน่แต่ว่าวัยรุ่นก็หลายดอกจ้ะวัยรุ่นก็นิยมมาอยู่แบบนี้กัน แต่ว่าอีกปีสองปีพวกหนูก็ขายแล้วล่ะจ้ะบ้าน สิขายไปซื้อเฮียนเป็นหลังแล้วจ้ะ เพราะว่า อันนั้นเนาะ เขาก็อยากได้สามห้องนอน อันนี้มันมีแค่สองห้องนอน หนูสิพาไปเบิ่งต้นไอ้ อะไรนะ หมากกระบองเพชร Next time we can try when they're ready, we walk here and we pick
Good.
a yeah มึงรู้จ้ะ หมากกระบองเพชรหนูบ่หังบ่เคยกินแหมบ่เคยซิม อยากซิมอยู่จ้ะ แต่ว่า <laughs> Hi. This is look so cool. <laughs> เจ้าของบ้านเหลียวเบิ่ง Do they ready to eat? Can I pick some? Oh, thank you. <laughs> เจ้าของบ้านเออเจ้าของบ้าน <laughs> หนูขอเพิ่นว่าให้ฉัน pick some ได้บ่เพิ่นบอกโอเคว่าซั่นว่า ไอ้สิพาเก็บอึ๊บ นี่ก็มีหนามเนาะเนาะจะเนาะหนาม หนาม
The red ones?
Yeah, the red one.
But it's so big. It's so
Yeah, I know there's somebody pick right there. Maybe you have to come up here to be this way. เห็นปะจ๊ะ Oh my God.
Look at this one.
หน่วยใหญ่คักเอ้ยนี่นี่ให้แฟนตัด Pick. No, that's not red enough. Need to be more red right this side up here. This one, this one. You can pick this one.
Okay, let me get up there.
Be careful with your hand. Be careful with your hand. เจ้าของบ้านใจดีๆจ้ะคนเอเชีย
This one?
Yeah. Oh, wait, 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 wait. Looking for something. Asking for paper. Asking for paper, honey.
Wait.
New paper or something. No, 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 no. It's gonna go in your hand. The needle.
They're not sharp.
Can we have some paper? Like you have some paper or something? Please. <laughs> No, no, no. Don't touch it. No, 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 no. It's the hair's gonna go inside your hand.
โอ้เพ่ อันนี้กินเด้คนนั่นลาติโนนี่สิกินเด้ปูกับย่าหนูสิกินจ้ะปีกมันใหญ่คัก พี่ อู้หมา It's gonna bite you? No. <laughs> You one and do it this first so it's more easy for you to pick. Yeah. เจ้าของบ้านก็ใจดีดีจ้ะ <laughs> เพิ่นเห็นหนูดุเยอะหนูย่างไปย่างมา Luna, get out of there. Yeah. Pick more, pick more, pick more.
Got it. Yeah.
Yeah, it's good. Just not squeeze too much.
Oh,
Oh, <laughs> you can go that side if you can. Over there is all red. That one ready. That one will be more sweet.
I know, but it's very high. How can I get it?
No, you can. Somebody will pick right there.
I'm gonna get these two right here.
Yeah. ตอนที่หนูมาย่างตอนนั้นแบบ มันบานอยู่เนาะแต่ดอกไม้บานคักหนูก็มาถ่ายรูปเอาอยู่ เจ้าของบ้านก็บอกเธอสิตัดเอาไปกินบ่ค่ะว่าแม่นหนูกินเป็นเนาะจ้ะเนาะ
What can I see?
แต่ว่าหนูกินบ่เป็น